เมนูเนี้ยในร้านอาหารแพงมากเลยนะคะทำกินของเราเองดีกว่าค่ะรสชาติก็จะเป็นแบบรสมือเราเลยนะคะกะหล่ำหัวใหญ่ๆแบบนี้ได้มาจากบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ
มา รส กะหล่
หัวหนึ่งก็จะแน่นมากๆเลยค่ะมีดไม่คมเนี่ยเอาไม่อยู่เลยนะคะ
ำทำ
เห็นไหมบอกแล้วว่าแน่นมากมาหั่นออกเป็นชิ้นพอดีคำได้เลยค่ะเวลาหั่นกะหล่ำเสียงมันจะดังซวบๆแสดงให้เห็นถึงความกรอบของมันเลยค่ะมาคลี่ๆแล้วก็ล้างน้ำแบบนี้เลยนะคะวันนี้ใช้กระทะเป็นกระทะแบบบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ
ทำ ค่ะ ค่ะ วัน
ใส่น้ำมันลงไปเจียวกระเทียมให้หอมๆอีกสักนิดนึงแล้วก็ใส่กะหล่ำของเราลงไปได้เลยค่ะน้ำปลาวันนี้เมย์ใช้เป็นน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะคะ
ส่วน
จะมีความหอมแล้วก็ไม่เค็มเกินไปค่ะ ใส่กับผัดกะหล่ำก็คือพอดีมากๆเลยค่ะหรือว่าใครใช้น้ำปลายี่ห้อไหนแนะนำกันได้นะทุกคน
ค่ะ
แต่เมย์ว่าน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อเนี่ยก็โอเคแล้วค่ะรสชาติผัดไปผัดมาผสมกับกะหล่ำมันก็จะกรอบๆหอมๆน้ำลายไหลยั่วๆไปเลยค่ะตักลงกล่องเลยนะคะ
แต่ รส ค่ะ
วันนี้มีข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีเห็ดทอดของ
แล้ว
White Story ด้วยค่ะกินแทนหมูฝอยไปเลยนะคะสุดท้ายของกล่องค่ะก็เติมแอปเปิลลงไปพอดีมากๆเลย
กิน สุด